สวัสดีครับ วันนี้ทางทีมงานแผนกสุขภาพของเรา ก็ได้ออกมารีวิวจากผู้ใช้จริง ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ ข้าวกล้องงอกหอมกุลากามาไรซ์ประกอบการปรุงอาหารหลากหลายรูปแบบ ไปชมกันครับ อืม น่ากินมาก
ร้านเบลริสพี่เมตีนะครับ จะอยู่ซอยถนนแจ้งสนิท ถนนศรีมหาโพธิ์นะ ซอยแจ้งสนิท สี่จุดเจ็ด ถ้าเข้ามาก็จะเป็นร้านเบลริสคาเฟ่อยู่ในซอยนะครับ เข้ามาประมาณ สองร้อย เมตร ไม่ถึงประมาณถึงไม่ถึง สองร้อย เมตรนะครับ ก็มีที่จอดรถให้นะครับ บรรยากาศก็ สบายๆนะเป็นบรรยากาศชมวิวนั่งมีกาแฟมี กับข้าวนะครับ โดยเฉพาะอาหารที่เป็นข้าวกล้องงอก นะครับ ที่เป็นส่วนที่มาเป็นเมนูในทุกเมนูที่ร้านเบลลี่คาเฟ่ ซอยแจ้งสนิท สี่จุด เจ็ด นะครับ
แล้วก็ใช้อ่าที่ที่ให้ดูอ่ะ อ่าแผ่นแป้งเวียดนาม เดี๋ยวคลิปหน้าทำได้
อ๋อ แป้งเวียดนาม
เดือนหน้า
คือคือตอนนี้พี่มีตีเสนออยากทำเป็นครัวครัวข้าวกล้องงอกเลยนะ
อ่า
เราจะมีเมนูมาให้ลูกค้าเนี่ยดูทุก
ต่อเนื่อง
ต่อเนื่องเลยว่าเฮ้ยข้าวกล้องมันทำกับข้าวอะไรได้บ้าง มันนุ่มกินกับข้าวได้ทุกเมนูเลย
อืม
อย่างอย่างสัปดาห์นี้เราจะทำเมนูอะไร
อ่า
อ่ะข้าวผัด
ข้าวผัดอ่ะเราอ่ามีข้าวผัดไข่กับข้าวผัดไข่เม็ดบัว
อ่า อ่า เป็นบัวโหน่าน่าดูมากเดี๋ยวรอดู
อ่า เป็นรสชาติใหม่ๆ เพิ่มเติมจากยำปลากระป๋องครับ
อืม ก็คือ create รายการอาหารใหม่ๆเนาะแต่ว่า
ครับ ข้าวกล้องเนี่ย
ยังยึดข้าวกล้องงอกเหมือนเดิม
มันมันจะผัดง่ายก็คือว่าไม่ต้องแช่เย็นไม่เหมือนคำแนะนำเดิมว่าข้าวต้องแข็ง
อ่า
แล้วเอามาผัดแล้วมันถึงจะกระโดดอะไรเงี้ย
ใช่ อาจจะต้องค้างคืนแช่ตู้เย็นไว้เอามาผัดอะไรแบบนั้น
แต่ อันนี้ไม่ยุ่งยากคือหุงเสร็จเนี่ยเอามาทำได้เลยนะครับ
ไงรสชาติอร่อยไหม พูดเลย มันรสชาติยังไงกินน้ำ
อร่อยมากเลยค่ะ
ที่เป็นสายรักษา
รักสัตว์
สวัสดี
อะไรนะเมื่อกี้รักสุขภาพ
แค่สายรักษา ค่ะแบบสวัสดีค่ะ ใครที่เป็นสายรักษาสุขภาพ
รักสุขภาพก็พอ
แน่น รักสุขภาพ สวัสดีค่ะ ใครที่เป็นสายรักสุขภาพ หนูแนะนำเลย เป็นข้าวกล้องงอกหอมกุลากาบะไลท์ตอนนี้นะคะ มีโปรโมชั่น สามกล่องในราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท สามารถทักเข้ามาสอบถามเนาะ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้